ไปหนองจานมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องชินโจ Extreme Thailand นะครับหลังจากที่ชินโจมอเตอร์คอร์สบล็อกช่องไปแล้วก็วันนี้ก็เจอพี่ทองแดงครับ
อันนี้เบอร์เท่าไหร่นะครับเนี่ย
ครับ
วันนี้ช่องใหม่
ช่องใหม่
ครับ
วันนี้เรามาดูสมาชิกกันครับวันนี้พี่เอสก็มาครับ
สวัสดีครับ
งานการไม่ยอมทำครับพี่เอสครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ซื้อมาเท่าไหร่ครับพี่เอส
อันนี้ของพี่แดงครับผมอันนี้เบอร์เบอร์เท่าไหร่นะพี่แดง
สี่สอง สี่สาม
สี่สามใช่ไหมถ้าผมน่าจะประมาณเบอร์สี่สิบ
สามสี่สี่ป่ะ
ถ้าถ้ามีซับในถ้าซับในผมยังอยู่นะของไอที่เนนเทคนะ
มันมีซับในด้วยพี่
ไม่ไม่มีแต่เรามีซับในของของ
อันนี้ ไทเกอร์เทคสิบครับ มีซับในด้วย
เหมือน
ได้ข่าวว่าตะวันออกชนกันกลางอากาศเลยรู้ยัง
ยังครับยัง
ใครอ่ะ
เบนเทนกับเบนประสิทธิ์ เห็นชินโจบอกดู
แล้วแล้วโบ๊ทไปป่ะ
อ่าอ่า ชินโจ วันนี้จะมีการแข่งขันถึงขั้น แลกเปลี่ยนรถเออ เอา
แลกรถกันเลยใช่ไหม
แลกรถกันเลยครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ถ้าถ้าพี่เข้มแพ้ แพ้ชินโจครับพี่เข้มยก เค ที เอ็ม คันนี้ให้ชินโจไปเลยครับ นี่อันนี้จริงไม่จริงเดี๋ยวไปดูกันครับแต่ว่าตอนนี้ราคาต่อรองก็ยังอยู่ที่การว่าพี่เข้มจะสักกี่รอบพี่เข้มบอกขอสองรอบสองรอบผมยกรถให้ไปเลยดีกว่า ถ้าสองรอบครับไม่ต้องแข่งแล้วครับสองสองรอบยกเดี๋ยวเรามี ผมเห็นแล้ววัยรุ่น วัยรุ่นอเมริกามาเดี๋ยวจะไปดูกัน สองรอบพี่เข้มมารถไปเลยครับไม่ต้องแข่งยก
วันนี้มีมียางเดิมซุปเปอร์คัพมาสามคัน
อ่าแต่ว่าผมว่าวันนี้ขอสักเจ็ดรอบเถอะพี่เข้มเอาให้ให้จริงไปเลย ลูกศิษย์กับอาจารย์นะพี่เอส
ครับ
พี่เข้มบอกว่าวันนี้ชินโจขอท้า
ตอนเนี้ยลูกศิษย์กันไอ้ละไอ้ลูกลูกศิษย์ล้างครูแล้ว
เออใครแพ้ยกรถไปเลย แต่ทีนี้ว่าปัญหา
แล้วเคยเคยยินลูกลูกศิษย์คิดล้างครูป่ะ
ก็นี่ลูกศิษย์ชินโจเนี่ย มันทรยศทรพีทุกคนแม้กระทั่งพ่อแม่มันก็ทรยศไอ้เนี่ย สวัสดีครับพี่ครับ เขาชอบแอบหลังกล้องเลยคนนี้พี่บัง
บางแอนหายไปไหนอ่ะ ไม่ยกล้อเลย
นี่ครับวันนี้ใครแพ้
ยกล้อแล้วเหรอ
ยกรถไปเลยแต่ว่าพี่เอส
ต้อง ต้องมีสายพ่วง
พี่เอสในฐานะที่เป็นคนกลางเอาเอาเอาอุปกรณ์ไปด้วย เอางี้ เข้มเสนอว่าสองรอบผมบอกว่าสองรอบ
เอาแต่สรรพสามิตไปก่อนนะ
พี่เข้ม พี่พี่พี่เข้มเอารถชินโจไปเลยดีกว่าคันนี้
ขอเจ็ด
พี่ว่ากี่รอบดี
เอาเอาสักเจ็ดรอบก็ได้
เจ็ดรอบอ่ะ
เอาห้ารอบแล้วกันกลางๆ
ฮะ
เพราะว่าผู้กองเข้มก็ไม่ผู้กองเข้มไม่ค่อยได้ขี่
เอาพี่บอกห้าเข้มบอกหนึ่งเอาเข้มบอกสองพี่บอกห้าพี่ไก่กี่รอบพี่ไก่
ลงที่ไหน
เจ็ดรอบไปพี่
เจ็ดรอบไปนะ
ครับผม
ชินโจอยากนี่แสดงว่าพี่ไก่อยากได้รถเข้มมากเลย
ลงที่ไหน
แพ้ไปเนี่ย
ในฐานะนี่ มือขวาพี่เข้ม
<laughs> ครับ
วันนี้แข่งยกรถไปเลยคิดว่ากี่รอบครับ กี่รอบ
พี่เข้มบอกสองรอบก็พอแล้ว
สองรอบไม่เอาคุณอ่ะคุณเอากี่รอบ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ อันนี้ลูกครึ่งไทยเยอรมันครับ เอาพูดอังกฤษได้ไหมครับ มาเกิดที่เมืองไทยเหรอ
อยู่ใช่ครับ อยู่เมืองไทยตั้งแต่เด็ก
อ่าพ่อหรือแม่สัญชาติเยอรมันนะ
พ่อครับ
คุณพ่อเยอรมัน โอเคครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
โอลีครับ
ฮะ
โอลี
โอลี
ลีโอ
อาลีโอครับ นี่ก็
เดี๋ยวนี้ก็ใช้โทร
พี่ วันนี้เขาแข่งขันชินโจกับอาจารย์เข้ม เขาบอกว่าแพ้ใครแพ้ยกรถไปเลย แต่อาจารย์เข้มเสนอมาสองรอบพี่ไก่ พี่ไก่บอกว่าเจ็ดรอบพี่เอสบอกว่าห้ารอบพี่ พี่ว่าไงพี่ว่ากี่รอบ
เอากลางๆสี่
สี่รอบโอ้โหครับ
ผมให้สองอ่ะ
ตอนนี้ ฮะ
ผมให้สอง
สองรอบก็ยกรถไปเลยครับ
เดี๋ยวสี่ห้าศูนย์จะไม่ไหวไม่ได้ต้องเผื่อสี่ห้าศูนย์หน่อย
ครับ เอางี้ถามพี่นกดีกว่าพี่นก
พี่นกเป็นกลางพี่นกเป็น
ครับ
เป็นกลางกี่รอบครับพี่
กลาง
เจ็ดเจ็ดครับ
เจ็ดรอบครับโอเคครับ
ดูปะครับ
เจ็ดรอบ
โอเคครับเจ็ดรอบครับ
มาเยอะมากวันนี้มีเพื่อนขี่เลย
พี่ทองแดงครับ
ใส่ชุดขี่หน่อย
กี่รอบครับ กี่รอบที่ว่าสูสี ซีซีรถกับอะไรอ่ะ
ห้ารอบก็ได้ครับ
ห้ารอบ
ครับ
พอตอนนี้ห้ารอบอยู่ที่สองคนเจ็ดรอบสองคน สองรอบสองคนเดี๋ยวเราไปถามคนต่อไปดีกว่า ตรงนี้ ใครใครเห็นพี่เอสบ้าง พี่เอสไปไหน พี่เอสโฆษก
นู่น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 โฆษกประจำสนาม
โฆษกประจำสนามไม่เดินไปไหนวันนี้เราเจอสมาชิกใหม่ครับ วันนี้เราเจอสมาชิกใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากไหนครับ
ลาดหวายครับ
จากลาดหวายครับผม
อ๋อมาอยู่แถวนี้เองเหรอ
อยู่แถวนี้ครับผม
วันนี้จะมาลองคันไหนครับ
ข้างหลังนู่นเลย
คันนู้นเหรอครับ
กับยางเดิม
ปกติขับที่ไหนบ้างครับ
พวกอันนี้ก็เพิ่งไป
ตะวันออก
ครับ งานบางลมงาน
ชื่ออะไร
คลองเกษตรครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
งานแรก ผมนะครับ
ใช้ เวลาแข่งใช้ชื่ออะไรครับ
อ๋อสุภวัฒน์ครับ
วัดเบอร์อะไรครับ
เบอร์ ยางเดิมเบอร์สิบหกครับ
อย่างเดิมโพซิล
บางลม
อ๋อครับวันนี้ดีใจมาก อันนี้แฟนใครครับแฟนแฟน ไม่เกิดมาหน้าตาดีเงี้ยลูก สวยมากครับเนี่ยครับท่านผู้ชมครับก็ดูหน่อยดูไปนะดูได้เดียวเซลมากเดี๋ยวโดนยิงครับ นี่ทีมงานวันนี้เจอ วันวันนี้ใครใครจะขับคันไหนบ้างครับ
ผัดครับหมดแล้ว
ใคร
แจ็ค แจ็ค
พีเอสเป็นโฆษกเลยพีเอส
เนาะคาบูทำไมคาบูนี้เป็นอันนี้คาบู
พีเอสจะ นี่คันนี้หมดเท่าไหร่ครับคันนี้หมดเท่าไหร่ครับ
เป็นคาบูไฟฟ้าเหรอ
ต้องถาม
หมดประมาณเท่าไหร่ประมาณคร่าวๆ
มาสามสามหมื่นบาท
ปั๊มฟรีนะจ๊ะ
สามหมื่นไม่ใช่สามแสนเหรอ หมดแค่สามหมื่นเหรอ
สามหมื่นกว่าบาท
ปกติเขาทำกันเป็นแสนนะ
นี่
เอาแค่นี้พอ
บังลมบังลม
เอ้าสวัสดีครับ
เตรียมงบเป็นแสน
เอาพี่เปลี่ยนมาขับบังลมแล้ว
อ๋อยังครับยัง
ยังยังนะโอเคโอ้โห
มันต้องใช้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถูกแล้ว
ครับเบรก
ถ้าใช้อย่างเงี้ยมันมีปัญหาไหม
อ่ะอันไหนครับ
คาบูไฟฟ้าเนี่ย
อ๋อไม่ครับ เพราะว่ามันเป็นหัว
ไม่
อืม
ฉีดมันเข้ามันติดนี่อยู่แล้ว
วันนี้บังลมมา
อ๋ออันตัวนี้เป็นหัวฉีด
ครับ
แล้วตัวนี้ไม่ใช่หัวฉีด
ใครใครเป็นช่างครับ
อันนี้เป็นระบบ
พี่ใครเป็นช่างพี่พี่เอสใครเป็นช่าง
อ๋อ อันนี้ช่างช่างประจำทีม
ช่างช่างกำลังมาครับเนี่ยช่าง
อ๋อนี่
คนนี้เหรอ
ครับผม
นี่
เนี่ยเนี่ยช่าง
ซื้อตัวเลยไหมซื้อตัวเลยไหม ซื้อตัวดีไหม
นี่ช่างเครื่อง
ซื้อตัวไป ทำบังลมตัวสามหมื่นทำให้สักคันนี้ ทำให้ชินโจสักคันนี้ สามหมื่นจริงป่ะ สามหมื่นจริงป่ะไม่ใช่หรอกมั้งสามแสนเชื่ออยู่ ช่างอะไรครับเนี่ย
ช่างบีครับ
ช่างบีวันนี้เจอกันวันแรกครับ
โช้คนี่
ครับ
เราเปลี่ยนแผงคอด้วยไหมหรือแผงคอเดิม แต่จริงๆมันต้องเปลี่ยนนี่เพราะว่าเวฟพวกนี้มันมีแค่ตรงนี้เองเนาะที่จับโช้คนะ
เดี๋ยววันนี้เจอ
เป็นของ เค อาร์
อันนี้ฝรั่งครับฝรั่งฮัลโหล
สวัสดีครับพี่
my friend มาจากสเปน
จากสเปนครับ
อ่าเป็นไงบ้างวันนี้ไม่เคยเจอหน้าเลยเป็นไงบ้าง
ใช่กลับสเปนแต่เข้าไม่ได้
อ๋อกลับสเปนมาแล้ว
ออกควอรันทีนสองเดือน
ลืมชินโจยัง
ยังยัง
ยังไม่ลืม
ยังไม่ลืม
คลิปชินโจมอเตอร์คอร์สบินไปแล้วนะ
เออ
ทำคลิปใหม่ให้ช่วยหน่อยนะ
ครับ
โอเควันนี้เดี๋ยวให้ลองกับชินโจหน่อยนะ
ครับ
สอนชินโจหน่อยนะ
ใช่ครับ
โอเค โอเคยกล้อหน่อย ยกล้อหน่อย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยกล้อหน่อยเพื่อน อ๋อยะ โอเค ให้ดูอะไร
ฟองอากาศ
อ๋ออันนี้บ้านพ่อผมเรียกบ้านบ้านบ้านพ่อผมเรียกโคตรพ่อโคตรแม่กองอากาศ บ้านพี่เรียกอะไร
อันนี้เหรอ
ครับ
ทีแรกผมเข้าใจว่าเข่ง นึกว่าเอาเข่ง แม่กล่องข้าวใส่ข้าวเหนียวไงนึกว่าพกข้าวไปไม่กินในป่าเวลาขี่ไง
มันมันทำได้หมดเลยนะ
เออ
พี่ไม่เอาเป็นหม้อกะละมังไปเลย แต่ว่า มันหม้อไอ้กรองอากาศมันเล็กมันใหญ่มันมีผลเลยไหม ถ้าใหญ่ๆเงี้ย โอ้
มันมัน
อากาศมันเข้าเยอะนะเนี่ย
มันอากาศเข้าไวครับ
อากาศมันเข้าเยอะนะดูดูดูดิดู
อ๋อ อันนี้ก็เจาะเจาะให้ดูอากาศเข้า
ท่อ ท่ออากาศนี่ดิออกมาจากคาบูดูดิเนี่ย
อืม สามหมื่นครับ ที่วัยรุ่นเขาเรียกชักกี่ชักกี่อะไรอะชัก
ฮะ
ที่แมนยูบอกว่าอะไรกี่ชักกี่ชักอะไร
อะไรไม่รู้ชักอะไร
ชักหก
ชัก
ชัก อะไรนะ หกหกชักห้ามันคืออะไร ลูกลูกสูบในช่วงชัก เดี๋ยววันนี้ ให้วันนี้ให้เจอชินโจหน่อยไหมเจอกับชินโจหน่อยไหมวันนี้ เอาไหม
เขาเขาโดดเดินไม่ได้
เอาเหรอ
เขาให้ชินโจขี่
อ๋อ
Super Cub ไงเจอเขาชินโจแพ้
เอาเฮ้ย เฮ้ย ได้คันใหม่แล้วเหรอ เอา เอาคันใหม่มาแล้ว
ครั้งนี้มันติดน้ำมันเครื่องมานิดนึงเป็นไรไหม
เอาคันใหม่มาแล้ว
ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่ ได้คันใหม่มาแต่ว่า
มาเมื่อไหร่
ไม่รู้เห็นมันลองขี่วันนี้แหละแต่มันโดดได้หมดแล้วยกเว้นลูกท็อปมันไม่โดด
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราเราสัมภาษณ์น้องคนนี้สัมภาษณ์น้องต้องเปิดเปิดแม่หน่อย
ลูกท็อปมันไม่โดด
เปิดแม่หน่อย คุณลุงสัมภาษณ์หน่อย เนี่ยคนสวยๆอย่างงี้ต้องมาชอบแฟนขับมอเตอร์ไซค์ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เนี่ยใครอยากใครอยากหาได้แฟนสวยๆเงี้ยต้องขับมอเตอร์ไซค์ใช่ป่ะ ใช่ไหมน้อง ใครอยากมีแฟนสวยๆต้องขับมอเตอร์ไซค์นะเนี่ยจะได้แฟนสวยๆแบบนี้นะ คันนี้ลงไหม ยอด พี่ครับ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 ลมยางเช็คยัง ลมยางยังไม่เช็ค เดี๋ยวเช็คลมยางก่อนเช็คลมยางก่อน ครับ สูบ เอาเอาลองก่อนลอง ลองก่อนเช็คลมยาง เอาสูบลมยาง ดับก่อนดับก่อน ดับก่อนเช็คลมยางก่อนลูกขับก่อนแป๊บหนึ่ง ห้าพอ ปาสิบห้าโอเค ลมหน้าเราจะเช็คสิบห้าครับ ถ้าเราเช็คต่ำกว่านั้นนะรถจะพังครับท่านผู้ชม โซ่โซ่ที่โซ่ยังโซ่ อ่าโอเค น้ำมันน้ำมันดูยัง ดูน้ำมันยัง เต็มไหม
เขาเขาเติมให้แล้ว
เติมแล้วอ่ะ เฮ้ย โจใจเย็นนะโจใจเย็น ใจเย็นใจเย็น พี่นก อ่าซื้อกันใหม่มาให้ลูกกับพี่
ใช่ครับ
เท่าไหร่พี่
สิบเอ็ดห้า
เท่าไหร่
สิบเอ็ดห้า
รถปีเท่าไหร่
ปีสิบสี่
เอามาจากไหนอ่ะ
อาจารย์บุรีสพมอีกสองหมื่น
อะไรนะ
สพม
ไอ้ค่ะ
สามสามมิตร
สัมปทานมิตร
อ่า
ก็เป็นรถปีเท่าไหร่รถกี่ซีซี
ปีสิบสี่ครับปีสิบสี่
กี่ซีซี
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
อ๋อก็คือใช้แข่งกับแปดห้าเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ฝรั่งครับฝรั่ง วันนี้น้องฮิปโปครับกับชินโจครับเอาละครับงานนี้ รถไซส์เดียวกันแล้วครับท่านผู้ชม จัดไปแล้วครับ โจไล่ก่อนครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่นกนะครับที่เป็นธุระเป็นอะไรดูแลชินโจ กับครอบครัวผมเป็นอย่างดีขอบคุณปูด้วยครับ ไปไหนไปด้วยกันนะโอ้โหทีนี้ครับพี่สาว โจไล่แล้วครับโจไล่แล้ว ไม่แซงไม่แซง โอ้ย โอ้โหฮิปโปไหนแน่มาก ยางหมดแล้วครับโจ โอ้สุดยอดครับท่านผู้ชมครับมีเพื่อนขับนี่มันดีนะ วันนี้เราไม่ได้ไป ตะวันออกเราไม่ได้ไปหนองจานแต่เราก็มาออกกำลังกาย
ได้ที่นี่ได้
เรามองว่าเป็นกีฬาเราไม่ได้ไปแข่งก็ไม่เป็นไร
ครับ
ก็วันนี้ก็เห็นคลิป
ออกกำลังกาย
เห็นคลิปใครนะตะวันออกระหว่างใครกับใคร
ระหว่าง
เป็น
ไปเทน
กับเบนประสิทธิ์
เสียเกชนกัน
ชนกันกลางอากาศเลยครับ
ครับ
เห็นแต่แคปหน้าจอให้เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันว่า
แต่แต่ แต่แต่ว่าเขาก็ตัดไปไม่ให้ไม่ให้เห็นว่าเจ็บหรือเปล่า
อ๋อครับครับโอเค แปะพูดอะไรหน่อยไหมแปะ แปะพูดอะไรหน่อยไหมแปะ อ่า อ่าแปะพูดหน่อยพูดหน่อย
ไอ้หนีหนี
อันนี้
ชินโจ
ให้หนีใคร
หนีชินโจ
แล้วเขา
อันนี้คืออะไร
อ่าไหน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 
อะไรนะ คืออะไร
คืออะไรคืออะไรแปะแปะหมายความว่าไง
หนีเหรออ๋อหนีอ๋อ
เฮ้ย
หนี
เฮ้ยคนเยอรมันมานี่ดิ
ถ้าไม่หนีอ่ะ
มานี่มานี่มานี่เนี่ยเฮ้ เอาเดี๋ยวพี่ทำได้ดูฮะคนเยอรมัน
นี่นี่ต้องให้โอลิเวอร์โอลิเวอร์
ไอริโอริโอ
you know you know
you know you know
you know you know
คืออะไรคืออะไรไ I don't know
no no I don't know.
I don't know พี่โจครับ ฝรั่งฝรั่ง ดูชินโจครับ เดี๋ยวชินโจไล่ฝรั่งมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ชินโจไล่ฝรั่งมาครับฝรั่งอยู่ตรงนี้ครับ ไล่ฝรั่งครับ โจไม่ข้ามมาข้ามลูกระนาดครับ ใช้ทักษะไล่ฝรั่งมาแล้วครับ คันหน้าพี่เข้มครับชินโจไล่พี่เข้มคันนี้พี่เข้มครับ โจไล่ฝรั่งแล้วครับท่านผู้ชมครับดูกันครับ ว่าจะไล่ได้ไหมครับ ไล่แล้วครับท่านผู้ชมครับ ไล่แล้วครับท่านผู้ชม ไล่แล้วครับ ไล่ครับไล่แล้วครับไล่แล้วตัดในแล้วครับ นักขับจากสเปนครับ หายกันไปนาน ระเบิดเบรก เมื่อวานที่ชินโจไม่ได้ไปที่ไหนเพราะเมื่อวานชินโจสอบโปรเน็ตครับ วันอาทิตย์เลยมาพามาออกกำลังกายครับ กดรถอากาศเลยครับ ยอดครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูน้องโอ้สุดยอดครับ ฮิปโปครับ ได้ร้อยห้าสิบมาแล้วครับราคาแสนต้นๆครับ บาทครับกับกับพี่ครับ สุดยอดครับ ผลตามตาเลยครับ โจโจ แรงเริ่มหมดเลยเห็นชัดเจนครับโจเริ่มสะบัด เดี๋ยวเดี๋ยวรถมาเดี๋ยว นะครับ โจเจอกับทางเรียบแล้วครับท่านผู้ชม เอาละครับ โจไล่ทางเรียบแล้วครับ ได้แล้วครับ ปึ๊บ ทางเรียบนี้เขาโดดไม่ได้ครับเอาไปได้แต่ทางเรียบอย่างเดียวครับ พอพอพักก่อนพักก่อน โจพักก่อนพักก่อนลูกพักก่อน พักก่อนครับ เขา ไม่ เขาไม่เคยซ้อมครับครับแป๊บเดียวเขาก็จะน่าจะหมดแรงครับ ก็พอดีน้องโอเล่จากกาฬสินธุ์ลงมาครับเดี๋ยว ยังไงรับสายน้องโอเล่ครับ พักก่อนครับโจพักก่อนครับ ยอดครับ ขอบคุณพี่ไก่สายลวดซอยสิบครับ เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ